มาฝึกแต่งหน้าเป็นสาวญี่ปุ่นแบบนี้กันจ้า มาปกปิดรอยสิวแล้วก็ใต้ตาคล้ำด้วยคอนซีลเลอร์จ้า เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้เนียนเลยนะคะ พอผิวหน้าเราเรียบเนียนแล้วเราก็จะตบด้วย cushion จ้า ทั่วใบหน้าเลยนะคะ สาวญี่ปุ่นจะเขียนคิ้วแบบบางๆ ใช้แบบฝุ่นนะคะ เสร็จแล้วก็มา contour จมูก contour หน้ากันค่ะ แก้มพลอยใช้เป็นลิปนะคะ ทาหน้าแก้มแล้วก็เฉียงขึ้นไปใต้ตานิดนึง เกลี่ยๆน้องให้เนียนนะคะ นางเอกของวันนี้นะคะก็คือ Joy and Glow ของ JOKO ตัวนี้สี Starlight เป็นสีขาวออกมุกๆนะคะ ทาแล้วจะได้ลุคที่เบาและ soft ตัวนี้สี Twilight นะคะ เป็นสีชมพูมุกๆ จะได้ลุคที่จัดเต็มกว่าจ้า โอเคค่ะแล้วว่าไปแต่งหน้าต่อ ที่จริงทาหนึ่งหยดก็สามารถสวยพุ่งได้แล้วนะคะ แต่ลุควันนี้คือฉ่ำมากพลอยเลยต้องทาเน้นๆนิดนึง ทาแบบ T shape 2 เท่ากับนะคะ คือทา T zone โหนกคิ้วแล้วก็โหนกแก้ม เนื้อเขาเกลี่ยง่ายมาก ตาพลอยจะลงเป็นสี Twilight นะคะ หัวตาและใต้ตาด้วยนะ ทาทับด้วยอายแชโดว์สีส้มอ่อนๆนะคะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าให้งอนเลยค่ะ ทาลิปสีชมพูน่ารักฉ่ำๆแบบสาวญี่ปุ่น finish look ได้งานผิวสวยฉ่ำมาก ลืมบอกตัวนี้นำเข้าจากยุโรปนะคะ ราคาแค่ 200 ต้นๆ ทาแล้วสวยพุ่งฉ่ำแบบนี้เลย